หน่วยที่หนึ่ง ทักษะการสังเกต ทักษะการสังเกต หมายถึง ความสามารถในการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้แก่ ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น และทางกาย อาจใช้ประสาทสัมผัสทางใดทางหนึ่ง หรือหลายอย่างรวมกันเข้าไปสัมผัสโดยตรงกับวัตถุหรือเหตุการณ์ เพื่อหาข้อมูลหรือรายละเอียดของสิ่งต่างๆ โดยไม่เพิ่มความคิดเห็นส่วนตัวลงไป ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตแบ่งได้สามอย่าง ได้แก่ การสังเกตข้อมูลเชิงคุณภาพ สังเกตเกี่ยวกับรูปร่างและสมบัติประจำตัวของสิ่งที่สังเกต เป็นรูปร่าง สี กลิ่น รส เสียง ลักษณะของพื้นผิว เราสามารถสังเกตได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้า ทางตา คือการมองเห็น ทางหู คือการได้ยิน ทางจมูก คือการดมกลิ่น ทางลิ้น คือการรับรส และทางผิวหนัง คือการสัมผัส ตัวอย่างเช่น เราจะทราบได้ว่าหนังสือเล่มนี้สีอะไรจากการมองเห็น เราจะทราบได้ว่านี่เป็นเสียงรถยนต์จากการได้ยิน เราจะทราบได้ว่าดอกไม้นี้หอมจากการได้สูดดมกลิ่น เราจะทราบได้ว่าส้มผลนี้มีรสหวานจากการได้ชิมหรือลิ้นสัมผัสรส เราจะทราบได้ว่าผ้าผืนนี้หยาบหรือละเอียดจากการใช้มือลูบสัมผัส ในการสังเกตนี้เราอาจจะใช้ประสาทหลายอย่างรวมกันก็ได้ เช่น เราอาจจะอยากทราบว่าแกงถ้วยนี้ร้อนหรือเย็น นอกจากจะใช้มือสัมผัสที่ถ้วยแล้ว เราอาจจะสังเกตได้จากไอร้อนที่ออกมาจากแกงในถ้วยด้วยก็ได้ การสังเกตข้อมูลเชิงปริมาณ เป็นการสังเกตโดยบอกรายละเอียดเกี่ยวกับปริมาณ เป็นการสังเกตที่ต้องมีสิ่งอ้างอิง อาจทำได้โดยการกะประมาณ ตัวอย่างเช่น โต๊ะสองตัวนี้ตัวไหนสูงกว่า คำตอบก็คือ โต๊ะกอสูงกว่าโต๊ะขอค่ะ หมูกับช้างตัวไหนมีขนาดใหญ่กว่ากัน คำตอบก็คือ ช้างมีขนาดใหญ่กว่าหมูค่ะ เราสามารถทราบได้เพราะเกิดจากการสังเกตเชิงปริมาณ ว่าโต๊ะกอสูงกว่าโต๊ะขอ และช้างมีขนาดใหญ่กว่าหมู การสังเกตข้อมูลด้านการเปลี่ยนแปลง เป็นการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ เช่น เรานำเอาน้ำแข็งใส่แก้ว ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที เราจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือน้ำแข็งได้ละลายเป็นน้ำ จบแล้วค่ะ